สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ วัดบูรพา บ้านทุ่งแต้ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร วันนี้กศน.ตำบลสว่าง สังกัดกศน.อำเภอสว่างวีระวงศ์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสว่าง และก็อาสาสมัครชาว อเมริกันจากแคลิฟอร์เนีย มาร่วมทำการฝึกอาชีพให้กับกลุ่ม จักสานวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของการทำ กระเป๋าจากเส้นพลาสติกครับซึ่งงานที่นี่ เป็นงานที่ เป็นที่ต้องการของตลาด และเป็นสินค้าที่ส่งออก เป็นสินค้าโอท็อปของประจำหมู่บ้านนี้ เราเดินทางจากกศน.ตำบลสว่างเพื่อมาฝึกประสบการณ์จริงที่นี่ ตามกลยุทธ์ของการจัดการศึกษาของกศน.ตำบลสว่าง ก็คือเรียนรู้ผู้ปฏิบัติจริง Action Learning Program ครับ
เมื่อเรารัก ร่วมใจกันสามัคคี ให้เรานี้สร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ ก่อกลุ่มแขนเกี่ยวก้อย รวมร้องเพลงใจประสานสร้างผลงานกระบวนการนั้นเกิดไกล เมื่อท้องฟ้ามีหมู่เดือนและหมู่ดาว สุขสกาวอยู่ปลายฟ้าไกล ดุจความหวังของเรา ที่เรืองรองมีเสื่อมคลายสู่เส้นชัยด้วยหัวใจชาวกศน.ให้เรานั้นสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ ให้เรานั้น ร่วมใจกันสามัคคี ให้เรานั้นรักกัน ร่วมกันสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีของพวกเราชาวกศน.เมื่อเรารัก ร่วมใจกันสามัคคี ให้เรานี้สร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ ก่อกลุ่มแขนเกี่ยวก้อย รวมร้องเพลงใจประสานสร้างผล เราจะร่วมกันเขียนประวัติศาสตร์การศึกษาไทย ให้กศน.เกรียงไกลไปทั้งแผ่นดิน